กับสบายดีกับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับซ่องชะนีป่าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามสวยๆจักหน่อยพี่น้องใกล้ใกล้สิเพลแล้วมาจักนี่นะ
เป็นแล้วจุด
ฮะ เพลแล้วพี่น้องบรรยากาศยามถึงเที่ยงเนาะเมื่อนี้มาบ้านน้องดำพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
นี่น้องดำเฮา น้องดำเฮาเห็นยังลอย
เฮาสิลงไปงมหอย
โอ้สิลงไปงมหอยมาสั่นพี่น้องมาเบิ่งมาซ้อมนำกันพี่น้องเอ้ย
ดูดดูดกับบ่ได้เดี๋ยวมันบ่บก
<laughs> น้องสาวบ่ได้บ่ได้กินดอกมื้อนี่เนาะ
สบายดีป้าลุง
น่ะน้องดินพี่น้อง
เสียลง
สงสัยบ่ได้อยู่ได้กินดอกมื้อนี่นะสงสัยสิได้งมหอยนี่แหละพี่น้อง
เออ
นี่นะแนวใส่ก็มีครับ แนวใส่กับคู่เอ้ยใส่นะ โอ้โหน้องนิ่มเอาไปแล้วกับคู่ก็ได้น้องนิ่มเอาคู่มาให้อ้ายนะแม่
เอากับแฟนนี่เป็นยัง
ละบ้าเมื่อนี่บ่บกดอกค่ะว่า น้ำละลายกับพากันมาดูดอู้ยบ่น้ำหน่อยบัดบ่ดูดเนาะน้องตัวเทิงน่ะน้ำหน่อยบัดบ่ดูด อืม
โอ้ยมันเลือกหนึ่งอันไหนก็ไล่
เลิกบ่
เออ
เอาคือเห็นหน่อยเดียว
เอากับแฟนนี่นะนี่
แค่นั้นแหละ
มันบ่มีหมดแดง
จักแล้วจะไปเอาไปใส่หมูแดงเฮียนะ
หลังหัวโอ้ยผมเป็นยังดอกไปใส่เลย
เอาใส่เลยอีลอยยืนถ่ายเอ้ยอยู่ห่มเด้อ เออ งมเลยงมเลย มานสิมานอย่าบอกพี่น้องมาเบิ่งมาส้มมาลุ่นน้ำกันพี่น้องเอ้ย
สู้ตัว ตัวหลอกน้ำมันมันน่ะ
เฮ้ยหมูหมูจะเสียหนึ่งนะ
ไม่ใช่หนึ่งน่ะ
จากแล้วมันอยู่ในขณะเอามันอยู่นี่ไง
มันบ่มีนะ
เอาเห็นอยู่นะ
ผู้อันนั้นก็เป็นหน้าเฮาพี่น้องเอ้ยน้องยายจื้น เพิ่น
สู้ทิมมันแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เพิ่นกำลังแปลงจักดูดน้ำที่แรกว่าสิดูดน้ำน้องตัวนี้แหละพี่น้อง
หน่วยบักใหญ่นะ
โอ้หน่วยบักใหญ่หนึ่ง
หาตัวหนึ่ง
เอาเลยน้องนิ่มบ่ต้องลงเด้อมันหนาวเด้อ อย่ามันหนาวเด้อน้องนิ่ม
กูไม่เด่น
เอาหูให้อ้าย น้องอัน น้องดำน้องดินพี่น้องเพิ่นกำลังงมหอยพี่น้องเอ้ย โอ้ เทียมมาเลยกระขู่ก็ได้
เพื่อนเอากับแป้งเพื่อน
เอากระแป้งน้อย กระขู่หรือกระแป้งกันแน่วะ กระแป้ง
บอกหนูน่ะกูไปหายเนาะ
โหน้องดำ
แป้ง
แม่น
ยังอันนี้เราบ่มีหอม
มันจะอยู่แถวพื้นพอได้เธอ หอยน่ะเธอ
หนาว
มันหนาวมันอยู่ตามขี้ตม
มันย่านหนู
ผูกกระแป้งก็ลอยไปเองเลย
บอก
<laughs>
น้ำมันเตรียมมาถอกใส่ยังไม่ได้คิดซ้ำน้ำบกเลย
โอ้ย เศร้าเศร้า บกไว้เนาะ มัน
สายน้ำมันแตกเลย
มันเหยมันเหย
ไหลจุกโจ้
อู้
ได้อีกแล้วหน่อยบักใหญ่
พูดอ่าได้หน่อยบางใหญ่ว่ะสัน งุมงุมงุม บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศในน้องน้ำเนาะมื้อนี้เพิ่นว่าสิ เฮ้ยเหยียบน้ำติ้วซะเด้อ มื้อนี้เพิ่นว่าสิดูดน้องน้ำดูดป้าพี่น้อง ดูดแล้วยังบ่บกอยู่
เอาเฮได้มาตื้อก่อน
<laughs> เครื่องดูดน้ำบัดเพ ยังสอบกันอยู่พี่น้องยังบ่ทันได้
ผู้ข้องเสียนี่พี่ดำ ผู้ข้อง
เออกระปูก็เอาเอามาใส่กระคูนี่กระปูน่ะ
ข้องเสียนี่
เออ กระปูก็เอา เอาตั้งไว้ลูกเอากระปูมาใส่ เออเก่งได้มีแต่คนเก่งๆ
ผู้ข้องเสีย
อืม
ผู้ข้องเสีย
งมงมงม
เฮ้ยมา มาเรียกกับแบงค์มาเรียก
เอาเอากระปังให้อ้ายนิ่ม โอ้น้องดำกันงมเป็นงมพี่น้องเลย อันนี้เพิ่นว่าสิพากันดูดน้ำดูดน้ำน้องนี่แหละพี่น้องหากระบกน้อยหนึ่ง เพื่อห้อมแมลงเพื่อประจักษ์แสงสีบกอันนี้นะ ท่านนี่ ท่านได้บกง่ายเด้อคะแนนนี่เนาะ สงสัยแมลงพอแล้วพี่น้องเอ้ย จังสิบก บรรยากาศยามถึงเที่ยงพี่น้อง กล้องสนีกับสิมันมืดจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันอะนะ มันยามเที่ยงเลยแดดมันอะนะโพด กล้องเขาแห่งบ่งาม งมงมน้องดำ บรรยากาศในน้องพี่น้องอย่างบรรยากาศในน้องนะ
แต่ก็บ่มีนะมันบ่มี
บ่มีบ่หาม เฮ้ยอย่าไปบิดน้ำใส่น้องได้
ไม่ไม่ก็บ่มีในพื้นก็บ่มี
อืมอันนี้นะครับนะ อันหนึ่งนะเห็นบ่ ยังเกิดมึงด้วยค่ะ อืม ไปแก้หมักตัวแห่ไปกินตำเมี่ยงปะ อยู่หน้าโต๊ะหั่นแหละ
โอ้ยเก็บขึ้นเมื่อเบิดเลย
เมื่อบ่เลย
เออ
โอ้หมักตัวแห่ในเฮือนเอื้อนละลายนี่ เอื้อนบ่ได้เก็บมา
ตามมาเก็บมา
อืมบ่มีไผกินมันสิแก่บ่เลย
เก็บขึ้นมา
ต้นเดียว
เครื่องก็คือถูก
บ่ต้นเดียวหากบ่มีไผอันเก็บมันจักเถื่อแล้วมันสิแก่บ่เลย อืมฮึ
มันสิบกหรือเปล่า
บ่
เปิดจากเครื่อง
อื
หาเป็นเลยบอกเนาะ
ม
เอาเห็นมาฝาดมันก่อนนี่มันน่าใส่แล้ว
ฮะมานี่มาน้ำใส่น้ำ โอ้ สงสัยเอาน้ำใส่มันละลายอยู่
เนี่ยโอ้
มันลายบ่
สอง
นี่นี่ส่วนทั้งนี้ก็มีนี่ ทั้งง่าไม้ทั้งพี่แล้วนี่ พี่ทั้งง่าไม้พี่เห็นบ่ง่าซี่ขึ้นนะ
ค่อยๆฟอง
เออในบ่ง่าซี่ขึ้นนะเด้
สองมาขุมมังกัน
โอ้มีแต่หมาใหญ่ๆเนาะ น้องน้องน้องนิ่มมาเนี่ยน้องนิ่มนี่ นี่ไปเอามาใส่กระขู่ไป อืม
มันหมากไงเพราะจะกิน
อืมอืมนั่นน่ะนะเห็นไหมครับ
นี่ อ๋อที่สองหมาก
ผู้ในพืชมาหาเนี่ยตัวในบ่อนนั่นตัวเก็บตอนนั้นน่ะ
นี่มาแม่มาแม่
เซิงบ่อนตัวเก็บนะเห็นบ่ ผู้ยับไปอีกบ่บ่อนตัวเก็บทางทางหัวมันน่ะ ทางเทิงไหนเห็นบ่ฮาม หาน่ะนะ เอื้อเรียบไปเอื้อยังเห็นเออนั่นแหละ อ่ะ อืมพี่น้องมานอยู่เด้อ โอ้ น้องดิน น้องดินน้องดำน้องนิ่ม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 มันสิหนาว ป้าป้าป้าเอ้ยสิขึ้นแล้วได้มึงบ่ขึ้นบ่นิ่ม
ตาพูดได้ไหมนะ
เออเออป้าป้าป้า เอ้ยสิขึ้นแล้วได้ มันเปียกเอ้ยบ่ให้ขึ้นได้เอาไปใส่กระขู่ไว้ไป
นี่มาไปนี่
พี่น้องเอ้ยเผื่อสิบกจะว่าแมลงผมบ่จักนะ เขาอยากแมลงพุ่นอยากสิบก เพราะว่าเพิ่นยังดูดอยู่ เครื่องดูด ฮะ
เอาเมื่อน้ำเด้อก็แล้วทาน
เป็นหยัง
ว่าเห็นแม่คู่คักว่า
บ่ หน้าบ่จ้อยนี่ ฮะ ตักสูบจูบน้ำเฮา
น่า รักสุด
ยังเพ
เฮ้ย
มา
ตาย
มาท่านได้บกซ้ำเพแล้วว่าซั่นโอ้ย
อย่าลงหน้าดำ
ตายแล้วคะแนนนี่สิได้กินอยู่บ่พี่น้อง
มันลมอ่ะ
มันบ่ได้ล่ม
เพื่อฮอดค่ำเนอะ พอน้องดำพนักก็ไปซื้อของมาใส่
อะไรอันนี้
ไปซื้อหยังมันมาใส่ละบ่
ชื่อสายน้ำมัน
โอ้ใส่น้ำมันมาขาดบ่
สายน้ำมันค่ะ
สะพอจังว่าใส่สองลิตรมันเบิดแล้วว่าซั่น
ถอดออกให้ก้อนดูนะ
พอหอมแมลงสิบกอยู่บ่บ่จอย
โอ้ยมันพ่อแม่
โอ้เฮาเฮาว่าแล้วเฮาว่าน้องเทิงน่ะเป็นตาหน้าจูบกว่ากัน
น้องครึ่งแล้วกูหดบุกผิกบุกเครืออยู่นะฮะ
บ่ กระจูบไว้ให้หน้าเด้
เฮ้ย ไอ้หน้ามันติดพ่อข้าวใช่บัดนี้เอามันจะบ่เหี่ย
ก็มาเอาน้องตัวนี้
พอนภาษีไล่อยู่นะบางที
น้องนี้
ลูกบุญมาแล้วเขาอีก
กำลังใส่น้ำมันพี่น้อง
บ้าน
กำลังใส่น้ำมันกำลังสิสตาร์ทต่อ สตาร์ทต่อกับประมาณแมลงเลยเนาะ
น้ำน้ำมันตื้นอยู่นะ
บ่ฮอด
ฮอดเต็งว่าแมลงนะเฮ้ยเฮ้ย
เยอะอะไรนี่
สิขึ้นเมื่อกับเต็งอยู่บ่นิ่ม
ขึ้นขึ้น
มาให้ขึ้นได้
ได้หยุกน้ำใหม่อันนี้นะ
อยากกี่ต้มนะไปกี่ต้มไปเลยนะไปอาบน้ำไม่ใช่นะ
ได้หยุกน้ำใหม่นะ
อืม จะเหี่ยกับเหี่ยพันวะ
อ้าวเป้าบ่เดียวเป้าให้เป้าแล้วแหละ
คือบ่เทใส่รถบัดนี้ อืม
น้ำมันซ้ำเนี่ยมันสิบ่
บุกไปยังน้อยหนึ่ง
บ่บอกก็ไปซื้อเติม
มันจะเอาใช้ลิตรเดียวไปจูบในเนี่ยในห้องเงาเต๋อนะ
รถบ่
เงาเต๋อ
ว้ายห้องไหนเบิ่งกว่าน้องอันนี้มันแบนได
จ้า
หมอดำมันเฮ็ดหยังมันนี่
น้ำจริง
อืม
พอพอ
อืม
พอแล้วพอแล้ว เอาบอกมาเลิกๆนะ
ไปได้น้ำขึ้นอยู่บ่บัดนี้ เด้เด้น้ำขึ้นแล้ว ป้าหมอนอะไรนะ
อะไรนะ
<laughs>
อะไรอีน่ะมันนี่อยู่รถผู้
บอกว่า นี่ โอ้
ออกอยู่บ่
โอเคมาโอ้โห ที่จับที่มันก็ออกเจ็ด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 เลย
เออ
เจียดเจียดแล้วครับ
ไอ้มันสิว่ายังจำต้องเครื่อง
สะพอจึงเอาละสาว่าเอามาเติมสาพัดแป๊บเดียวเบิด
โอ้ยโอ้ยมันเก้าพันเบิดไว้แท้
แต่พอกินมันจะออกเนาะ
ผมขอสร้างผมไม่เขียน
พี่น้องเลาะ เราถ้าเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยคันบกก็สิมีปูมีปลาอยู่บ่ น้ำก็ยังลาอยู่แต่ว่าน้ำนี่ตื้นๆดอกพี่น้องน้ำบ่ได้เลิก น้ำยังตื้นๆ นี่พี่น้องเพิ่นเอามาโต่งกุ้งพี่น้อง มาจบดีได้
เอาขึ้นเอาขึ้น
เออ
พอพอพอ
มาจบดีป่ะนี่ ผู้เอาหางมันผู้นั่นหางมันเอาไปตามตามมัน
ดึงไป
ตามน้ำนั่นเออ
ดึงไปอีกพอ
เออเออมัดป่ะนี่
ได้เนี่ยมัด พอแล้วเนี่ยมัด อาตีนมัด อยู่ได้เนี่ยมัด
คลิปนี้จะขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้
ไปที่ป่าลุง
อ พอพอกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย บานนี้คลิปต่อไปนี่สงสัยสิได้เก็บปูเก็บปลาพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยรอรุ่นนำกันเด้อ สบายดี
จับอีกคนละสุด